เขินแฟนไม่มั่นใจ เวลาใส่กางเกงขาสั้นหรือชุดว่ายน้ำแล้วไม่โอ เพราะรอยคล้ำตรงก้น ขาหนีบ และรอยแตกลายที่เห็นชัด จนคนเดินตามหลังมาก็ยังมองเห็น เรามาฟังคลิปนี้ให้จบกันนะคะ และความมั่นใจของคุณจะกลับมาค่ะ เสียดสีบ่อยตรงง่ามขา นานวันเข้าสีก็เริ่มไม่เหมือนเดิม สิวชอบขึ้นตรงก้น พอสิวยุบดันทิ้งรอยเอาไว้เป็นจุดดำๆ จนเวลาแต่งตัวหรือว่าอยู่กับแฟนไม่มั่นใจ เรามาดูกันนะคะ ว่าตัวนี้ Nakiz Lively Butt ช่วยอะไรคุณได้บ้างค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำขึ้นเพื่อดูแลผิวในที่ลับโดยเฉพาะค่ะ โดยตัวนี้นะคะจะช่วยลดการเกิดสิว และเมื่อเราใช้เป็นประจำค่ะ สิวก็จะเกิดขึ้นยากกว่าเดิม ซึ่งสิวนะคะเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดจุดด่างดำ และตัวนี้ค่ะยังช่วยลดรอยคล้ำที่เกิดจากการเสียดสี สามารถทาได้นะคะ ทั้งบริเวณก้น ขาหนีบ รักแร้ ข้อศอก และหัวเข่าค่ะ โดยหลังใช้ไปประมาณ 2 สัปดาห์นะคะ คุณจะเริ่มเห็นถึงการเปลี่ยนแปลง และจะเริ่มสังเกตถึงการเปลี่ยนแปลงได้มากยิ่งขึ้น เมื่อผ่านไป 4 สัปดาห์ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะเป็นครีมที่พัฒนามาจากครีมทาหน้าค่ะทำให้ตัวเนื้อครีมมีความเข้มข้นมากกว่าครีมทาตัวทั่วไปถึง 3 เท่า ไม่มีสเตียรอยด์พาราเบน ส่งออกไปแล้วนะคะกว่า 10 ประเทศทั่วโลก ดังนั้นค่ะจึงมั่นใจได้เลยนะคะ ถึงคุณภาพและมาตรฐานการผลิตค่ะ หลอดขนาดใหญ่นะคะ 100 กรัม สามารถใช้ได้นาน 30-45 วันค่ะ และสำหรับใครนะคะที่สนใจในสินค้า พร้อมกับเคล็ดลับใช้ยังไงให้ได้ผล ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าวิธีการนี้ค่ะ เป็นวิธีการที่เราเก็บ feedback มาจากลูกค้าที่นำไปใช้และได้ผลจริง และกลับมารีวิวให้กับเราค่ะ เราเลยนำมาแชร์ต่อให้กับคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ถ้าหากสนใจคลิกที่ปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ